การเปลี่ยนแปลงนวัตกรรมอย่างพลิกผันในด้านจีโนมมนุษย์ในรอบ 24 ปีตอนที่ 1 พ.ศ. 2540 ถึง 2546
การเปลี่ยนแปลงนวัตกรรมอย่างพลิกผัน หรือ Disruptive Innovation ในรอบ 24 ปีที่ผ่านมา มีส่วนผลักดันอย่างสำคัญให้เกิดศูนย์จีโนมทางการแพทย์ โรงพยาบาลรามาธิบดี เพื่อให้สามารถก้าวเข้าสู่ยุคการแพทย์แม่นยำ หรือ Precision Medicine ได้อย่างมั่นคง โดยอาศัยเทคโนโลยีด้านอณูชีววิทยาและ Next Generation Genomics
ความสำเร็จดังกล่าวมีรากฐานมาจากโครงการ Human Genome Project ซึ่งดำเนินขึ้นในปีพ.ศ. 2533 และมายุติสิ้นสุดลงในปีพ.ศ. 2546 รวม 13 ปี เป็นการถอดรหัสพันธุกรรมกลุ่มอาสาสมัครจำนวนหนึ่ง ซึ่งเมื่อถอดรหัสออกมาแล้วจะนำเอารหัสพันธุกรรมของทั้งหมดเข้ามา assembly รวมกันจนเป็น sequence เดียวหรือที่เราเรียกว่า haploid โดยรหัสพันธุกรรมดังกล่าวเมื่อมีการพิมพ์ลงไปในกระดาษจะสามารถแบ่งออกได้เป็นประมาณ 175 เล่ม โดยมีความหนาแต่ละเล่มประมาณ 260,000 หน้า โดยแต่ละหน้าจะมีการพิมพ์ A T G C สลับกันไปมา ในคนหนึ่งคนจะมีรหัสพันธุกรรมอยู่ประมาณ 3,000 ล้านเบสแพร์ ใน 3 ล้านล้านเบสแพร์นั้นหากมีการขาดหายไปเพิ่มขึ้นมาหรือมีการกลายพันธุ์ไปจากเดิม อาจจะส่งผลให้เกิดโรคหรืออาการไม่พึงประสงค์ได้ ในปีพ.ศ. 2544 ได้มีการตีพิมพ์เรียกว่า First Draft นะครับของ Human Genome Project ยังไม่สมบูรณ์ทีเดียว แต่ว่าก็เป็น First Draft โครงการ Human Genome Project ได้สำเร็จเสร็จสิ้นลงในเดือนเมษายน ปีพ.ศ. 2546 โดยมีการถอดรหัสพันธุกรรมที่มีความถูกต้องแม่นยำประมาณ 99.99% หรือประมาณ 99% ของจีโนมมนุษย์ได้ถูกซีเควนซ์ ผลลัพธ์ที่ได้จากโครงการ Human Genome Project คือจีโนมมาตรฐาน หรือ Reference Genome ใช้ในการอ้างอิงเป็น Haploid หรือ N เดียว ขนาด 3,000 ล้านเบสแพร์ ได้มาจาก DNA สกัดจากลิมโฟไซต์ของอาสาสมัครจำนวน 13 คน เมื่อถอดรหัสพันธุกรรมออกมาแล้วจะนำเอารหัสพันธุกรรมทั้ง 13 คนมา assembly รวมกันเป็นสายเดียว ว่าไปแล้วการได้มาซึ่ง Complete Genome เพิ่งจะมาสำเร็จในปีพ.ศ. 2563 นี่เอง โดยโครโมโซมแท่งแรกคือโครโมโซม X เป็นการ sequence จากเทโลเมียร์จดเทโลเมียร์กันเลยทีเดียว สาเหตุที่ในอดีตไม่สามารถกระทำได้ เพราะบริเวณเทโลเมียร์เซนโทเมียร์จะมี repetitive sequence ทำให้เทคโนโลยีเดิมซึ่งเป็น Short Read Sequencing ไม่สามารถจะ sequence บริเวณนี้ได้ถูกต้อง จนกระทั่งในปัจจุบันเรามีเทคโนโลยีที่เรียกว่า Long Read Sequencing ทำให้เราสามารถจะ sequence ผ่านในช่วง repetitive sequence ของเทโลเมียร์และเซนโทเมียร์ได้ สำหรับการถอดรหัสพันธุกรรมมนุษย์ในระยะแรก ต้องใช้บุคลากร แล้วก็เครื่องถอดรหัสพันธุกรรมเป็นจำนวนมาก เนื่องจากประสิทธิภาพของเครื่องในสมัยนั้นยังไม่ดี แต่เมื่อเทียบกับเครื่องถอดรหัสพันธุกรรมมนุษย์ในปัจจุบันนะครับ เพียงเครื่องเดียวสามารถจะทดแทนเครื่องถอดรหัสพันธุกรรมทั้งห้องที่เห็นในภาพได้ โดยใช้บุคลากรที่เข้ามาปฏิบัติงานเพียง 2-3 คนเท่านั้นเอง และสามารถถอดรหัสพันธุกรรมตัวอย่าง DNA ของมนุษย์ได้ครั้งละมากๆ เครื่องถอดรหัสพันธุกรรม Next Generation Sequencer จะถอดรหัสพันธุกรรมออกมาเป็นชิ้นสั้นๆประมาณ 100-200 เบส จากนั้นเราจำเป็นจะต้องใช้ computing power ของคอมพิวเตอร์เนี่ยมาทำการ mapping และก็ alignment นะครับ แต่เดิมนั้นเนี่ยเราใช้ CPU ซึ่งไม่ได้ออกแบบมาในงานนี้โดยเฉพาะทำให้ต้องใช้ CPU หรือคอมพิวเตอร์เป็นจำนวนมาก และใช้เวลานานนับเดือน เมื่อ CPU มีประสิทธิภาพมากขึ้นระยะเวลาก็ลดลงเป็นสัปดาห์หรือ 1 วัน อย่างไรก็ดีเมื่อเทคโนโลยีดีขึ้นได้มีผู้ออกแบบการ์ดและชิปโดยเฉพาะกับงาน Mapping และ Alignment ทำให้งานเนี่ยสามารถทำ Mapping และ Alignment ของ Whole Human Genome ได้สำเร็จอย่างรวดเร็วภายในเวลาไม่ถึง 20 นาที โดยใช้การ์ดเฉพาะ แล้วก็ใช้พลังงานไฟไม่มาก ใช้คอมพิวเตอร์เพียงตัวเดียว ซึ่งจะประหยัดทรัพยากร ทั้งค่าไฟฟ้าพื้นที่ในการวางเซิร์ฟเวอร์เป็นอย่างมาก การถอดรหัสพันธุกรรมมนุษย์ทั้งจีโนมในปัจจุบันทำได้สะดวกสบายมากขึ้น โดยการเจาะเลือดผู้ที่ต้องการถอดรหัสพันธุกรรม และจากนั้นแยกเม็ดเลือดขาวมาสกัด DNA ทำ DNA ให้เป็นชิ้นเล็กๆ โดยใช้คลื่นเสียง จากนั้นถอดรหัสพันธุกรรมด้วยเครื่อง Next Generation Sequencer ได้เป็น short read ขนาด 100-200 base pair จำนวนนับล้านล้าน short read Short read ดังกล่าวจะถูกนำเข้าไป alignment กับ reference sequence โดยใช้ซอฟต์แวร์แล้วก็คอมพิวเตอร์ประสิทธิภาพสูง Reference sequence มาจากไหน Reference sequence ก็มาจากโครงการ Human Genome Project เมื่อที่เราใช้เวลาทำกัน 13 ปี โดยปัจจุบันเราจะใช้ Human Building 37 หรือที่เรียกกันสั้นๆว่า HG19 Reference sequence เป็น sequence ของคนปกติที่ไม่ได้เป็นโรคนะครับ เมื่อทำ alignment กับ sequence ของคนที่ต้องการสืบค้น ผลที่ได้รับก็คือเราจะแยกเอาส่วนที่เป็น marker หรือว่า variant ที่แตกต่างจาก reference sequence ออกมา ได้ไฟล์อีกไฟล์หนึ่ง ซึ่งเรียกว่า VCF file สำหรับวัฏจักรของนวัตกรรมมีคำคำหนึ่งที่ใช้กันอย่างแพร่หลายคือ disruptive innovation หรือการเปลี่ยนแปลงนวัตกรรมอย่างพลิกผัน ซึ่งตัวอย่างที่เห็นได้ชัดเจนก็คือ การที่มีกล้องดิจิทัลมาแทนที่กล้องที่ใช้ฟิล์ม ความหมายของ disruptive innovation ผมได้นำข้อมูลนี้มาจากอาจารย์พสุนะครับ เตชรินทร์ที่เขียนไว้ในกรุงเทพธุรกิจไว้อย่างน่าสนใจ ก็คือคำคำนี้คือ disruptive innovation เนี่ยเกิดจากอาจารย์ในมหาลัย Harvard นะครับ ได้กล่าวขึ้นและแนวคิดนี้ได้ถูกนำไปอ้างอิงและใช้กันอย่างแพร่หลาย ซึ่งต่อมารู้สึกว่าจะมีถูกบ้างผิดบ้าง ทางผู้บัญญัติศัพท์ก็เลยออกมาเน้นว่าจริงๆแล้วมันคืออะไรนะครับ Disruption เป็นกระบวนการที่บริษัทขนาดเล็ก หรือบริษัทใหม่ที่มีทรัพยากรน้อยสามารถท้าทายและสร้างความสั่นสะเทือน ให้กับบริษัทขนาดใหญ่และบริษัทเดิมที่อยู่ในอุตสาหกรรมได้ เนื่องจากบริษัทเดิมๆที่อยู่ในอุตสาหกรรมจะพยายามพัฒนาผลิตภัณฑ์และบริการของตนเองตลอดเวลาเช่นเดียวกัน เพื่อพยายามตอบสนองต่อความต้องการของลูกค้า โดยบริษัทเดิมๆเหล่านั้นมักจะมุ่งเน้นตอบสนองต่อลูกค้าที่อยู่ในระดับบน ซึ่งเป็นลูกค้าที่มีความต้องการสูง และมักจะเป็นลูกค้าที่มีกำไรอยู่ในระดับสูงทำให้บริษัทเดิมๆเหล่านั้นมักจะละเลยต่อกลุ่มลูกค้าบางกลุ่ม โดยเฉพาะกลุ่มลูกค้าระดับล่าง บริษัทใหม่ๆที่เข้ามาในอุตสาหกรรมมักจะประสบความสำเร็จโดยการมุ่งจับลูกค้าที่ถูกบริษัทเดิมๆในอุตสาหกรรมละเลย โดยการนำเสนอสินค้าและบริการที่เรียบง่ายถูกและสามารถตอบสนองความต้องการพื้นฐานของลูกค้าที่ถูกบริษัทเดิมๆในอุตสาหกรรมละเลย จนกระทั่งในที่สุดบริษัทใหม่นั้นก็จะพัฒนาสินค้าและบริการของตนขึ้นเรื่อยๆ จนในที่สุดก็เริ่มไปจับลูกค้าหลักของบริษัทเดิมๆ และสุดท้ายก็จะไป disrupt ธุรกิจเดิม ที่อยู่ในอุตสาหกรรมได้ เครื่องถอดรหัสพันธุกรรมก็เป็นเฉกเช่นเดียวกัน เดิมมีราคาแพงและการถอดรหัสพันธุกรรมจะมีต้นทุนที่สูงมาก มีใช้เฉพาะใน Genome Center ขนาดใหญ่ในประเทศมหาอำนาจด้านวิทยาศาสตร์ อย่างในกรณีของ Human Genome Project จะเห็นได้อย่างชัดเจน จะมีประเทศอเมริกาและชาติมหาอำนาจทางวิทยาศาสตร์ในยุโรปเข้าร่วมในระยะแรก ต่อมามีการพัฒนาเครื่อง Next Generation Sequencer ขึ้น ซึ่งมีราคาถูกลงและสามารถถอดรหัสพันธุกรรมได้ด้วยต้นทุนที่ถูกลงอย่างมาก ทำให้ประเทศที่กำลังพัฒนาหรือด้อยพัฒนา สามารถซื้อหามาใช้ได้เพื่อถอดรหัสพันธุกรรมของประชากรแห่งตน เพื่องานวิจัยและบริการเพื่อการดูแลป้องกันและรักษา อันนี้เป็นภาพถ่ายที่ผมถ่ายที่ BGI เซินเจิ้นประเทศจีนนะครับ เป็น Headquarter ของ Genome Center แห่งหนึ่ง ทางซ้ายเนี่ยจะเป็นเครื่องถอดรหัสพันธุกรรมเดิม ซึ่งถอดได้ทีละ 200 เบส เป็นอย่างมากนะครับ ในขณะที่ทางขวาสุดจะเป็นเครื่องที่ทันสมัยล่าสุด ซึ่งสามารถจะถอดรหัสพันธุกรรมมนุษย์ทั้งจีโนมหรือ 3,000 ล้านเบส ในเวลาใกล้เคียงกับที่ถอดรหัสพันธุกรรม 200 เบสในอดีต ที่ศูนย์จีโนมทางการแพทย์ คณะแพทยศาสตร์ โรงพยาบาลรามาธิบดี เรามีเครื่อง Next Generation Sequencer ขนาดเล็กและขนาดกลางนะครับ ขนาดเล็กเราไว้ถอดรหัสพันธุกรรมพวกจุลชีพ เช่นพวกแบคทีเรียฟังกัส และก็ไวรัส รวมไปถึงการถอดรหัสพันธุกรรมดีเอ็นเอลูกจากเลือดแม่ ซึ่งเราเรียกว่า Non-Invasive Prenatal Testing หรือว่า NIPT ที่ศูนย์จีโนมทางการแพทย์โรงพยาบาลรามาธิบดี เรามีเครื่องถอดรหัสพันธุกรรมมนุษย์อยู่ 2 รุ่นนะครับ รุ่นกลางแล้วก็รุ่นเล็กสำหรับรุ่นกลางเนี่ยสามารถจะถอดรหัสพันธุกรรมมนุษย์ 20 ตัวอย่างใน 1 รันได้ แต่ถ้าเผื่อว่ามีความต้องการเร่งด่วนที่ต้องการถอดรหัสพันธุกรรมและมีจำนวนตัวอย่างไม่มาก เราสามารถจะใช้เครื่องเล็กได้ ซึ่งเครื่องเล็กสามารถจะถอดรหัสพันธุกรรมมนุษย์ 1 ตัวอย่างต่อรันครับ การถอดรหัสพันธุกรรมที่ศูนย์จีโนมทางการแพทย์ เราจะใช้บุคลากรทางห้องปฏิบัติการทำงานทางด้านนี้เป็นหลักนะครับสำหรับศูนย์จีโนมขนาดใหญ่ในประเทศจีน สหรัฐ เกาหลี ได้มีการเปลี่ยนแปลงโดยนำ robot หรือหุ่นยนต์เข้ามาช่วยในการถอดรหัสพันธุกรรมมนุษย์ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ เนื่องจากว่าการถอดรหัสพันธุกรรมมนุษย์มีขั้นตอนที่ซับซ้อนนะครับ ถ้าทำเป็นจำนวนมากแล้วเนี่ยหุ่นยนต์จะทำได้ถูกต้องแม่นยำมากกว่ามนุษย์ สำหรับการเปลี่ยนแปลงนวัตกรรมอย่างพลิกผันหรือ disruptive technology ปัจจุบันมีอยู่ประมาณ 12 หัวข้อหลักนะครับ อย่างเช่น artificial intelligence Internet หรือว่าพวก robot autonomous and near autonomous vehicle ต่างๆ รวมไปจนถึง Next Generation Genomics อะไรคือ Next Generation Genomics Next Generation Genomics ก็คือการถอดรหัสพันธุกรรม สิ่งมีชีวิตตั้งแต่ขนาดเล็กไปจนถึงขนาดใหญ่เช่นมนุษย์ แล้วจากนั้นก็มีการนำมาวิเคราะห์ด้วยคอมพิวเตอร์สมรรถนะสูง และมีการนำไปแปลผลเพื่อการประยุกต์ใช้ เมื่อมีการถอดรหัสพันธุกรรมมนุษย์บางส่วนหรือทั้งหมดนะครับ ได้เป็น sequence สั้นๆ ก็จะมีการนำ sequence สั้นๆนั้นไปเทียบเคียงกับ reference sequence เพื่อหาว่ามีเบสอะไรที่แตกต่างไปจาก reference sequence ซึ่งถือว่าเป็นคนปกติ การกระทำแบบนี้จำเป็นจะต้องใช้คอมพิวเตอร์สมรรถนะสูง บางครั้งมีการนำเอาอัลกอริทึมหรือพวกโปรแกรมปัญญาประดิษฐ์เข้ามาช่วย ซึ่งสามารถจะทำใน local server หรือในปัจจุบันก็นิยมที่จะอัปโหลดขึ้นไปทำบนคลาวด์เพื่อประหยัดค่าใช้จ่าย เมื่อเราได้ variant หรือ base ที่แตกต่างไปจาก reference sequence อันนี้เราก็จะมีการส่งผ่านมานะครับ อย่าง scientific community มีการแลกเปลี่ยนข้อมูลต่างๆ เพื่อจะดูว่า variant อันนั้นมีการหรือเบสที่กลายพันธุ์ไปนั้นก่อให้เกิดโรคอะไรหรือไม่อย่างไร เพื่อนำไปประกอบในการดูแลและรักษาหรือเฝ้าติดตามคนไข้ต่อไป การแปลผลจำเป็นจะต้องใช้แพทย์แล้วก็บุคลากรทางการแพทย์ที่มีความรู้เข้ามาช่วยกันแปลผลนะครับ โดยตลอดเวลานี้จะต้องมีการเชื่อมโยงกับฐานข้อมูลทั้งในและนอกประเทศสำหรับศูนย์จีโนมทางการแพทย์เองเรามีฐานข้อมูลคนไทยอยู่นะครับ เพื่อจะดูว่า variant ที่เรา sequence และพบว่าแตกต่างจาก reference sequence นั้น ในประชากรไทยมีความแตกต่างด้วยหรือไม่นะครับ แล้วจากนั้นก็มาวิเคราะห์แปลผลกันเพื่อที่จะนำไปสู่การดูแลป้องกันและรักษาคนไข้รายนั้น โปรดติดตามตอนที่ 2